สำหรับช่วงนี้ที่ใครหลับและฝันเห็นต้นอะโวคาโดผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนั้น พี่อบขอทำนายเลยว่าช่วงนี้ท่านจะเกิดสิ่งดีๆตามมาแน่นอน เรามาฟังว่าสิ่งดีๆนั้นคืออะไรกันนะคะ สำหรับการฝันเห็นต้นอะโวคาโดนั้นมีคำทำนายว่าจะได้พบเนื้อคู่หรือมีโชคมีลาภทางการเสี่ยงทายตำราอื่นๆก็ทำนายอีกไว้ว่าจะได้รับชื่อเสียงในทางที่ดีงามหรือได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งงานประจำที่ตนเองได้กระทำให้มีหน้ามีตามากขึ้น และก็ความฝันนี้ยังทำนายด้วยอีกว่าจะหมดเคราะห์และหมดโศกจะหายป่วยจากโรคที่เป็นอยู่ และจะฟื้นฟูให้ตัวผู้นั้นมีโชคลาภมากขึ้นนั่นเองก็ถือว่าเป็นความฝันดีๆอีกความฝันหนึ่ง ถ้าใครเห็นความฝันแบบนี้หรือเห็นต้นอะโวคาโดนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยนะคะ ขอให้พบสิ่งดีๆในทุกวันค่ะ